สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ดีเจแมน เคลื่อนไหวทันที หลังใบเตยโพสต์เศร้า ตัดพ้อ ดีเจแมน เคลื่อนไหวทันที หลังใบเตยโพสต์เศร้ากลางดึก สืบเนื่องจากกรณีพนักงานอัยการส่งหนังสือแนะนำให้พนักงานสอบสวน กรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินคดีเพิ่มเติมกับบุคคลอีก 16 คน ในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D ซึ่งในรายชื่อดังกล่าวปรากฏมีชื่อของนักแสดงศิลปินชื่อดังใบเตยสุธีวัน และดีเจแมน ตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้น และต้องบอกเลยว่างานนี้ใบเตยเมินดราม่าพาลูกสาวและแม่เที่ยวต่างประเทศ โดยพาไปเที่ยวประเทศสิงคโปร์ ล่าสุดจู่ๆใบเตยได้โพสต์ข้อความปริศนากลางดึกทำเอาหลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้ โดยใบเตยโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า บางคนชีวิตช่างยากเย็นเหลือเกิน ซึ่งมีแฟนคลับให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก งานนี้หลังจากที่ด้านใบเตยโพสต์ได้ไม่นาน ดีเจแมนเคลื่อนไหวถึงใบเตย หลังโพสต์ข้อความปริศนากลางดึก โดยออกมาโพสต์รูปภาพผ่านอินสตาแกรม เจ้าตัวโพสต์รูปภาพวันแต่งงานกับภรรยาสาว พร้อมกับได้มีการแท็กหาภรรยากลาง IG ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ